ถึงเรื่องว่าเราคิดสั้น
อ๋อ
เออตอนนั้นมันมีเรื่องราวอะไรยังไงทำไมถึงต้องตัดสินใจแบบนั้นนะครับ
อ๋อ
เออ คือเรื่องแบบนานมากแล้วค่ะตั้งแต่แบบว่าตอนอยู่ประมาณ
อืม
ม. สาม ม. สี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกผิด
อา
นั้นพี่ขวัญตัดสินใจทำแบบนี้ทำไมอะไรอย่างนี้
บอกไม่ได้
อืม
ถ้าบอกแล้วมันไปกระทบถึงคนอื่น เพราะว่าเราทำผิดกับคนอื่น
อืม
วัยรุ่นน่ะค่ะ แบบ ม. สาม ม.
อา
สี่ อะไรอย่างเงี้ย กำลังโตเป็นสาว อะไรอย่างเงี้ย
ผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมาได้ยังไง
คนที่อยู่รอบข้างเรามั้ง คุณแม่ด้วย เพื่อนคนที่เราคุยด้วย อะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบอย่างบางทีตอนที่เราอ่อนแอ ถ้าเราอ่อนแออะ เราก็ไม่ควรที่จะอยู่คนเดียว เราควรที่จะแบบ ไม้ที่มันอ่อนแอมันก็ต้องหาที่พึ่ง ถูกไหมคะ
อา
หาที่พิง ถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวยังไงก็ล้ม เหมือนกับตอนนั้นที่ขวัญอยู่คนเดียว ขวัญก็เกือบจะล้ม เพียงแต่ว่าตอนที่ขวัญจะล้ม ขวัญมีแม่ที่ฉุดขึ้นมาไง อ่า แต่ตอนที่ขวัญ อ่า อย่างทุกวันนี้ถ้าเราจะอ่อนแอ เราก็จะต้องรู้แล้วว่าเราจะต้องหันไปหาคุณแม่ เพราะคุณแม่คือคนที่รักเราที่สุด ถูกไหมคะ หันไปหาเพื่อนที่รักเราจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อนแบบเฮฮาปาร์ตี แต่เป็นเพื่อน คำว่าเพื่อนอะ อืม
ตอนนั้นได้อธิบายหรือได้เล่าให้แม่ฟังไหมครับได้แบบได้บอกกับคุณแม่
ไม่ค่ะ แม่เพิ่งมารู้ตอนใน YouTube หนูก็โดนสวดชุดใหญ่